สวัสดีค่ะวันนี้มาแนะนำรถฟอร์คลิฟต์นะคะ ยก 3 ตันนะคะนี้จะเป็น TOYOTA รุ่น หก FD สามสิบ นะคะ เดี๋ยวเราชมสาธิตกันเลยค่ะ จะเป็นระบบเกียร์ธรรมดาเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัวเสาจะสูงอยู่ที่ 3 เมตรค่ะ สนใจนะคะสามารถเข้ามา test สินค้าได้ที่หน้าร้าน MPV ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าโทรสอบถามไปที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ตัวเครื่องยนต์นะคะจะเป็นดีเซลนะคะ เครื่องโตโยต้า ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ